วันนี้วันพุธนะครับ เรามาเจาะพื้นฐานหุ้นกัน วันนี้หุ้นที่เราเลือกมาก็คือ SYNEX ครับ
ครับก็เป็นอยู่ในกลุ่มธุรกิจสายพวกขายพวกไอทีซึ่งกลุ่มนี้ราคาร่วงลงมาแรงทั้งกลุ่มต่อเนื่องกันมาสักปีเศษๆ2 ปีได้ครับ
ใช่ครับ
ก็มาดูกันว่ามันจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดหรือยัง SYNEX ก็เลยหยิบมาดูกันวันนี้ครับ
อ่ะครับ
มาดูกันครับก่อนนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่ะครับ
SYNEX นะครับมาดูผลประกอบการสำคัญตารางบัญชีสรุปคร่าวๆก่อนนะครับเบื้องต้นเบื้องแรกนะครับส่วนของทุนจดทะเบียนก่อนนะไม่มีการเพิ่มนะคงที่มาตลอดยอดขายถ้าเราดูเรื่องรายได้ของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 62 เนี่ยทำท่าจะซึมร่วงนิดในปี 63 ที่เปิดโควิดปีแรกแล้วก็พุ่งขึ้นในเป็น 37,000 ล้านในปี 64 แล้วต่อเนื่องปี 65 เป็น 39,000 ล้านทั้งปีแล้วก็ 6 เดือนปีนี้ 17,600 กว่าล้านนะครับมาดูฝั่งกำไรบ้างกำไรก็ในกำไรปี
อืม
63 ถึงแม้ว่านะครับแม้ว่าตัวรายได้เขาจะลดลงนะจากปี 62 แต่ว่ากำไรขึ้นในปีนี้เป็น600 กว่าล้านแล้วปี 64 กำไรก็พุ่งเป็น 860 ล้านปี 65 กำไรมานิดนึงปี
ก็
66 ครึ่งแรกปีนี้ 200 กว่าล้านในตอนนี้กำไรต่อหุ้นเนี่ยจาก
ครับ
64 สตางค์ในปี 62 ก็พุ่งขึ้นเป็น 76 สตางค์ในปี 63 และโตเป็นบาทกว่าๆในปี 64 กำไรโตในช่วงนี้คือช่วงโควิด 63 64 กำไรจะแรงพุ่งขึ้นแรงเลย
คือ ช่วงนั้นนะครับ
นะครับ
ไอสินค้าไอทีขายดี
ใช่ ผมเองก็หมดตังค์ช่วงนี้ไปเยอะในช่วงเรื่องไอทีเพราะไปไหนไม่ได้เลยแม่งซื้ออุปกรณ์ไอทีมาบานเลยตอนนั้น
พวก ผมก็ซื้อคอมใหม่ช่วงนั้นแหละ
<laughs>
จ่ายให้ SYNEX ไปเหมือนกันเนี่ย ไอเครื่องที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้แหละ
ครับ
<chuckles>
เดี๋ยวเราดูธุรกิจเขาขายอะไรกี่อย่างนะงั้นมาถึงตอนนี้กำไรต่อหุ้น
เยอะ
6 เดือนแรกปีนี้อยู่ที่ 26 สตางค์ซึ่งถ้าเทียบยังไม่เทียบ half on half นะแต่ถ้าเทียบเป็น linear จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะ down ลงนิดหน่อยจากปี 65 นะใช่ไหมในตอนนี้ ROE ก็จาก 20 กว่าก็ลงมาเหลือ 16 ในปีครึ่งแรกของปีนี้นะครับตัวของ Net Margin ก็จาก 2 ก็เหลือ 1.26 อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูจอ
อืม
fact sheet กันนิดนะครับว่าเป็นยังไงในตอนนี้ ธุรกิจเขาบอกจัดจำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์สารสนเทศวัสดุสิ้นเปลืองใช้คอมทั้งหลายเลยครับอยู่ตามห้องตามห้างอะไรก็หลายห้างนะครับมีของซินเน็ก
คือเขาเป็น เหมือนซัพพลายเออร์ให้กับ JIB Banana Com7 อีกทีนึงอะไรพวกนี้
ครับมาดูน
นั่นนะครับ
ี่คืออย่างนี้พวก Acer Alibaba Cloud AMD ASUS นะครับเนี่ย Dell Epson ทั้งหลายเนี่ยใช่แน่นอนครับพวกซอฟต์แวร์ต่างหากอีกนี่
เออ
Kaspersky นี่ใช่ไหมใช้กันประจำอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ครับ
Logitech เนี่ย Logitech ก็นี่แหละโดนช่วงนี้ผมก็โดนช่วงนี้
อ่า เมาส์ที่จับอยู่นั่นแหละ ใช่ไหมอาจารย์ <chuckles>
นี่คือกลุ่มสินค้าธุรกิจแล้วนะ
อ่า ครับ
ครับย้อนกลับมาทีนี้มาดูสถานการณ์ของเขาด้านงบการเงินบ้างดู free float ของผู้ถือหุ้นใหญ่ 20.32% ก็ต้องบอกว่าผู้ถือหุ้นใหญ่เกาะกันแน่นนะ 38.2 34.99 2 อันดับแรกปาไปร่วม 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ค่อยปล่อยมารายย่อยเท่าไหร่นะก็แสดงว่าธุรกิจโอเคนะน่าจะโอเค รายใหญ่ก็ไม่ปล่อยกันมาดูฝั่งของงบการเงินนะครับฝั่งของเงินสดก็ทรงๆแถวๆ2โตขึ้นเรื่อยๆนะเงินสดก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากปี 63 เป็นต้นมา 164 ล้านเป็น 200 กว่าล้านโตเป็น 304 ล้านปี 65 6 เดือนแรกของปี 65 365 ล้านปีนี้ 368 ล้านต้องบอกว่าสภาพคล่องเงินสดในมือใช้ได้นะดีขึ้นลูกหนี้การค้าก็ทรงๆแถว600 กว่าล้านนะครับ500 600 กว่าล้าน600 ต้นๆประมาณนี้ครับสินค้าคงเหลือก็300
ครับ
กว่าล้านทรงๆแบบนี้มาตลอดครับสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ 11,787 ล้านไปเทียบกับหนี้สินหมุนเวียนซึ่ง 9,200 ล้านก็ต้องถือว่าตัวของ current ratio ใช้ได้ไม่ได้มีตึงอะไรมากมายพอใช้ได้ครับตัวนี้ครับฝั่งหนี้เบิกเกินบัญชีและกู้ยืมปีนี้เพิ่มสูงขึ้นมีการใช้วงเงินเพิ่มขึ้นจากเดิม 4,800 เป็น 5,200 เพิ่มมานิดนึงแต่ฝั่งหนี้ระยะยาวที่ถึงดิวภายใน1ปีมี223 ล้านก็ถ้าเทียบเงินสด300 กว่าล้านก็อยู่ในวิสัยที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะน่าจะไม่มีปัญหาในการจ่ายคืนอะไรครับพวกนี้ระยะยาวที่ถึงดีลภายใน1ปี มาดูฝั่งของรายได้จากธุรกิจเทียบ Q on Q ดูสิ6เดือนที่แล้ว 19,555 ล้านปีนี้ลดลงมานิดนะ6เดือนเหลือ 17,645 ล้านในครึ่งปีแรกนะครับอย่างดาวๆลงจากปีที่แล้วหน่อยหนึ่งแล้วถ้าเทียบจากช่วง 2-3 ปีมาลดลงเพราะว่าตามที่อย่างที่นิก เล่าให้ฟังไว้สักครู่ว่าช่วงโควิดใช้กันแรงแต่หลังจากนั้นก็ค่อยดาวลงใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็น cycle ของมันด้วยครับสินค้าพวกนี้มันมี cycle ของมันอยู่
นะครับส่วนกำไรต่อหุ้นเนี่ยครับจาก6เดือน half year ปีที่แล้วนะ48 สตางค์ตอนนี้6เดือนแรกเหลือ28 สตางค์ก็กำไรต่อหุ้นลดลงนะครับที่รายได้เนี่ยลดลงไม่มากแต่กำไรต่อหุ้นค่อนข้างลดลงเยอะนะ
อืมครับ
แสดงว่าตัวของการบริหารจัดการต้นทุนลดกดไม่ค่อยลงเท่าไหร่ก็อยู่ที่ว่าจากนี้ไปจะเพิ่มรายได้ขึ้นมาไหม
จะกดลงยังไงอะก็เดี๋ยวต้องออกโปรให้ซัพพลายเออร์อีกอะไม่ให้ซัพพลายเออร์ตีกันอีกอะ <chuckles>
ใช่นะครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่เป็นปัญหาที่มีในจัดการของเขาถ้าดูฝั่งงบกระแสเงินสดนะครับ
อืม
cash flow ของเขาเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานที่ operating เนี่ยครับปี 64-65 นี่เป็นลบนะ65 ครึ่งปีแรกลบ 681.5 ล้านแต่6เดือนแรกปีนี้ตีกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับก็จะเริ่มเขาเรียกว่าไอตัวเงินเข้าออกจากการดำเนินงานจริงๆเริ่มเป็นบวกเริ่มรับมากกว่าเข้าละเริ่มดีขึ้นนะครับชุดนี้ถึงแม้ผลประกอบการโดยกำไรแม้จะลดลงแต่รับเป็นเงินสดได้มากขึ้นแล้วนะครับงั้นไปดูด้านฝั่งของพวกของฝั่งของการหมุนเวียนเงินวงจรเงินสดระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยเนี่ยเริ่มยาวขึ้นในปีครึ่งแรกปีนี้จาก 47.8 วันโดยเฉลี่ยมาเป็น 60 วันยาวขึ้นนะระยะขายสินค้าเฉลี่ยก็ 28 วันเป็น 35 วันก็นานขึ้นเหมือนกันใน 6 เดือนแรกปีนี้นะครับส่วนระยะชำระหนี้การค้าก็ยืดตามได้ด้วยวงจรเงินสดเพิ่มขึ้นนี่เป็นสถานการณ์ที่ เริ่มตึงขึ้นนะในช่วง
อืม
6 เดือนแรกปีนี้นะจริง
สงสัย
ก็ตามสภาพธุรกิจที่เห็นแล้วครับ
มันตามเศรษฐกิจที่มันชะลอตัวลงด้วยหรือเปล่า
ใช่เศรษฐกิจชะลอตัวแล้วกับบวกกับธุรกิจกลุ่มของเขาเนี่ยในช่วงหลังโควิดเป็นต้นมาอย่างที่บอกทั้งวงจร circle ในธุรกิจของเขาอะคือผมซื้อไปช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ต้องรอชุดนี้มันเริ่มเป็นไงเริ่มหมดสภาพต้องเปลี่ยนกันทีถึงจะ
ใช่ครับ
comeback กันใหม่รอบแหละใช่ไหม
คือช่วงโควิดอะทุกคนซื้อสินค้าไอทีกันเยอะมากเพราะว่าอยู่ๆก็ต้องมาออนไลน์กันเออแล้วก็กว่ามันจะเจ๊งอีกอะ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอไปได้ใช่ไหม
อีกสัก ใช่ครับกว่ามันเจ๊งอีก3ปี5ปีถ้าเกิดว่าใช้งานหนักๆอย่างคอมใช้ตัดต่ออะไรเยอะๆอย่างเงี้ยประมาณ3ปีเดี๋ยวเขาก็ต้องจัดการกันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าทั่วไปเนี่ย5-7
สัก7 ปีใช่ไหมถ้าทั่วไปใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็ต้องดูวงจรที่เขาขึ้นแรงๆเมื่อประมาณปี 61 62 จนถึง 64 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วงนั้นขึ้นแรงๆก็จะเริ่มมาจะฟื้นกลับมาในปีนี้หรือปีหน้าได้หรือยังทีนี้เรามาดูเจาะไปยังโครงสร้างของรายได้กันนิดนะมาดูโครงสร้างรายได้นั้นโดยรายได้เนี่ยถ้าดูแล้วเขาแยกเป็นกลุ่มนี้ครับประเภทแรกกลุ่มพวก mobile phone หรือแท็บเล็ตนะกลุ่มนี้จากไอ้ 39,000 ล้านเนี่ยในปีล่าสุดก็คือปี 65 เนี่ยอยู่ที่ 10,755 ล้านฝั่งของ PC เนี่ยอยู่ประมาณ 8,000 กว่าล้านนะครับ พวกคอมพิวเตอร์ทั้งหลายเนี่ยพวกชิ้นส่วนนะอยู่ประมาณ 4,081 ล้านที่ 4,084 ล้านส่วนพวกสายพ่วงอุปกรณ์เสริมก็ 7,000 เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะหน่วยพันบาทใช่ถูก 7,000 กว่าล้าน 7,900 ล้านนะครับกลุ่มพวก cloud ทั้งหลายอ่ะตรงนี้อยู่ประมาณ 4,000 กว่าล้านแล้วก็พวกเขาเรียกอุปกรณ์แบบใช้อุปกรณ์ใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อทั้งหลายอยู่ประมาณ 1,000 กว่าล้านนะครับพวกอุปกรณ์ดูแลบริ500 กว่าล้านนะครับรายได้จากการบริการอยู่สัก100 กว่าล้านนั้นชุดนี้จะเห็นว่าจริงๆลักษณะของตัวของโครงสร้างรายได้ก็ไม่ถึงกับกระจุกมากนักนะมีการกระจายพอสมควรนะ
ค่อนข้างดีเลยแล้วก็โตทุกตัวด้วย
แต่ในโตเนี้ยสิ่งที่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มก็คืออันไหน margin ดีสุด
อา
อันไหน margin น้อยสุดตัวนี้ครับต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนในแบบเชิงพื้นฐานตรงนี้ครับ
ใช่ครับ จะมีก็พวกที่ผมพอจะรู้ก็คือเป็นพวกซอฟต์แวร์อะครับอย่างพวก Autodesk หรือพวก Microsoft พวกเนี้ยครับ
ก็คือกลุ่มนี้นะใช่ไหม
Margin ต่ำเตี้ยเลียดดินมาก
อ๋อพวกนี้ margin ต่ำใช่ไหม
เออ ต่ำแบบโอ้
แต่ชิ้นส่ว
ชิ้นส่วนเนี่ยโอเคอยู่
นน่าจะดีใช่ไหม
พอได้อยู่ครับ
ครับมาดูฝั่งของถ้าแยกเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเห็นว่ากลุ่มพวกโทรศัพท์เคลื่อนที่แท็บเล็ตประมาณ 27% พวกประเภทคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ PC ว่า 20% ชิ้นส่วน 10% พวกสายพวกอุปกรณ์เสริม 20 นี่ต่อพวกอุปกรณ์เสริมตรงนี้ 20% ถ้า margin ดีตัวนี้โอเคเลยนะครับ
อืม
Cloud 11.7% นะครับพวกแนวอัจฉริยะอุปกรณ์ใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อทั้งหลาย 2.7% นี่คือรวมสัดส่วนแยกเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ต่างๆของกลุ่มสินค้ากลุ่มตัวแหล่งทำรายได้ของเขานะครับ
ก็ไอตัวสุดท้ายอะครับไอพวกเชื่อมต่ออัจฉริยะอะไรพวกเนี้ยอาจารย์
ครับ
ช่วงนี้เขากำลังมีบางคนที่เก่งไอทีอะครับเขากำลังโมบ้านตัวเองอยู่ให้เป็นแบบ Internet of Things สั่งการเปิดปิดไฟด้วยเสียงเปิดทุกอย่างด้วยแบบอัตโนมัติหรือตามใจอะ ช่วงปี2ปีที่ผ่านมามันมี trend พวกนี้อยู่แต่ว่าคือมันยังอยู่ในแวดวงของคนไอทีอยู่เสียส่วนใหญ่เพราะคนธรรมดาอย่างมากแค่เอา Google มานั่งเสียบแล้วก็สั่งจบไงมันนิดเดียวไงครับมันยังอยู่ในช่วงแบบตั้งไข่ใช่
ก็เลยสัดส่วนมันไม่เยอะมาก คือสัดส่วนพวกนี้มีเยอะตอนนี้ไม่รู้ margin ประมาณเท่าไหร่ต้องไป
อืม
เพื่อนๆต้องไปทำการบ้านต่อว่าพวกนี้อะไรบ้างมีแนวโน้มจะโตนะครับคือบางก็จะมีข้อมูลที่พวกสำนักวิเคราะห์ต่างๆก็มีแหละนะชุดนี้อะไรโตอะไรต่อมาคือตัวไหนที่ margin ดีโตและ margin ดีไหมบางทีโตในฝั่ง
อืม
margin ไม่ดีก็มีนะ
<chuckles>
ใช่ไหมมาดูฝั่งโครงสร้างรายได้ถ้าเป็นแหล่งก็คือทั้งหมดรายได้ในประเทศเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับดูสัดส่วนเลย 98% ในประเทศครับต่างประเทศมีแค่ 1.5% ไม่เยอะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปในประเทศเพราะฉะนั้นแหล่งเรื่องของถ้าพูดถึงเรื่องของค่าเงินจะไม่มีผลเหมือนไม่มีผลมากนะแต่ไปมีผลต่อต้นทุนนะเพราะหลายส่วนก็น่าจะนำเข้ามาถูกไหม
อย่าเรียกว่าหลายส่วนเลยดีกว่าอาจารย์เกือบจะทั้งหมดเลยดีกว่า
<laughs> ซึ่งผมนำเข้าจะมีผลเรื่องถ้าค่าเงินบาทอ่อนมีผล
คือสินค้าไอทีครับประเทศไทยขาดดุลการค้า 100%
ใช่ไหมนำเข้าเกือบหมดใช่ไหม
นำเข้าหมดเราไม่ได้ผลิตเองแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์อะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ ครับอันนี้คือสถานการณ์ต้องวิเคราะห์ต่อว่าถ้าค่าเงินบาทอ่อนเรื่อยๆจะมีผลต่อต้นทุนเขานะครับ
อืม
ธุรกิจนี้แน่ๆครับเพราะว่าเงินบาทอ่อนก็นำเข้าไง
ครับ
นี่คือลักษณะของโครงสร้างรายได้ทั้งหมดของเขานะครับงั้นสิ่งที่ต้องวิเคราะห์ต่อข้อมูลที่ต้องหาต่อนะครับเรื่องที่1ตัวไหน margin ประมาณเท่า2ตัวไหนมีแนวโน้มเติบโตจากนี้ไปจุดต่ำสุดของธุรกิจนี้มาถึงหรือยังกำลังจะไปต่อหรือยังงั้นเพื่อจะดูว่าแล้วมุมมองนักลงทุนมุมมองของส่วนใหญ่ขายใหญ่ๆที่เขาเล่นไปจะไปสะท้อนที่ไหนไปสะท้อนที่กราฟเทคนิคด้วย
อา
เรากราฟเทคนิคนี้ว่าตอนนี้มุมมองทั้งหลายมีการเก็บของมีการอะไรบ้างยังเริ่มมีมุมมองยังไงก็จะสอนตรงนี้ครับมันตอนนี้ขอไปดู time frame ใหญ่ time frame week เลย time frame week ราคาก็ขึ้นไปทำ high ไว้ที่แถวแถว39 40 ประมาณนี้เลยตรงนี้เลยนะอยู่โซนเนี้ยครับของเขาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดูละเอียดนิดนึงนะครับแต่ประมาณ31ตัว37 บาทขึ้นไปทำ high 37 บาทแล้วก็หลังจากนั้นก็พักตัวลงมานะครับในคลื่นใหญ่นี้พักลงมา low ถึงประมาณ 10 บาทปลายๆ 10.8 ประมาณนี้เลยครับ SYNEX นะ พักลงมาลึกแต่เมื่อดู indicator ของ Time Frame Week เริ่มส่งสัญญาณ Divergence ให้เห็นมากแล้วนะครับเริ่มมี Divergence โชว์มาแล้วมีโอกาสลุ้นกลับตัวเป็นขาขึ้นรอบใหม่ได้เลยจาก Time Frame Week Time Frame Day Time Frame Day มีการ break down trend line แล้วนะครับผ่าน EMA เส้นใหญ่ๆขึ้นมาเกือบทุกเส้นรออย่างเดียวคือถ้าทะลุ 200 เมื่อไหร่จะเป็นเทรนขาขึ้นรอบใหม่มี volume การเก็บตัวกระจุกขึ้นมานี่คือเป็นการดูกราฟณวันศุกร์ที่ 8 กันยายนนะครับณ8 กันยายนเพราะแสดงว่าเริ่มมีคนมีมุมมองว่าอาจจะเริ่มผ่านจุดต่ำสุดได้ถ้าดูจากทั้ง Time Frame Week และ Time Frame Day นะครับสำหรับโดยเทคนิคเพื่อนๆลองไปทำการบ้านวิเคราะห์หรือเพื่อนๆมีข้อมูลใครอยู่ในแวดวงมีข่าวคราวว่าธุรกิจนี้ผ่านจุดต่ำสุดหรือยังจากโครงสร้างรายได้ที่เราเอามาเล่าให้ฟังตัวไหน margin สูงสุดมีโอกาสโตไหมตัวไหนถ้าโตแล้วเป็นการโตแบบมีภาระเฉยๆแต่รายได้เพิ่มมีบ้าง
<chuckles> ก็
เอาไปวิเคราะห์กันต่อมันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าสินค้าไอทีมันถึง cycle ที่เขาจะกลับมาซื้อกันหรือยังด้วย
แต่ว่าโดยทั่วไปต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะว่าหุ้นนะปกติเนี่ยพอมัน cycle มันมาราคามันไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วนะ
อาใช่ครับเราต้องดูกราฟรอไว้ก่อนเลยกราฟมันจะฟ้องเลยเออเดี๋ยวจะมาแล้วเดี๋ยวจะมาแล้ว
งั้นพื้นฐานวิเคราะห์ล่วงหน้างั้นตามเป็นเหมือนตามในหนังเรื่อง Margin Call <laughs> คือพูดถึง Margin Call ในเรื่อง
<laughs>
คลิกจะกินไม่นานนะในหนังเรื่อง Margin Call ถ้าเคยดูนะครับ CEO ในหนังเรื่อง Margin Call นะย้ำนะไม่ใช่ไม่ SYNEX ไม่เกี่ยว Margin Call นะ CEO ในหนังเรื่องนั้นบอกไว้ว่าเพื่อที่จะชนะใน Money Game ในตลาดการลงทุนแบบนี้นะมันมี3ทางทางแรกเห็นก่อนชาวบ้านเขาทางที่2ถ้าไม่เห็นก่อนต้องฉลาดกว่าชาวบ้าน
อืม
ส่วนทางสุดท้ายพวกเรารายย่อยทั้งหลายที่ปัญญาทำคือถ้าทำไม่ได้2ทางให้โกงแม่งเลย
<laughs> โอเค <chuckles>
ซึ่งไม่ใช่พวกเราไม่มีทางโกงเรามีทางเดียวอย่าให้โดนโกงเป็นใช้ได้นะครับ
ใช่ครับ
งั้นการดูพื้นฐานถ้าเห็นหุ้นที่ลงมาเยอะแบบนี้เห็นก่อนไหมว่ามีแนวโน้มจะกลับมาถ้าเห็นก่อนนั่นแหละถึงจะเป็นโอกาสที่ทำกำไรได้3เด้ง5เด้งหรือ10เด้งภายในปี2ปีได้เลยครับ
ใช่ครับ ก็ดูพื้นฐานกันให้เป็นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูกราฟให้ออก
เพื่อนๆมีความเห็นยังไงมีข้อมูลยังไงสามารถแชร์มาเล่าสู่กันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
นะครับ ก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนถึงทุกคนนะครับ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ